ทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงและส่งกำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักร้องชื่อดังระดับโลกอย่างแบมแบมกันต์พิมุกต์ หรือแบมแบม GOT เซเว่น ได้โพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อผ่าน X หรือว่า Twitter ค่ะ โดยข้อความแรกใน X ระบุว่า I hope you have good night หรือแปลเป็นไทยได้ว่า ฉันหวังว่าคุณจะมีค่ำคืนที่ดี ด้านแฟนคลับรายหนึ่งค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแบมแบม โดยแปลเป็นไทยได้ว่า โปรดไม่เป็นไรอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ไม่ต้องการสิ่งใด นอกจากสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และทำให้คุณมีความสุข ถอยห่างจากสปอตไลท์หนึ่งก้าวหากคุณเหนื่อยล้า หวังว่าคุณจะพบความสบายใจในตัวเรา ด้านแบมแบมค่ะก็ได้เข้ามาตอบกลับ โดยแปลเป็นไทยได้ว่า คนรอบข้างเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันกำลังจะจากไป นอกจากนี้ค่ะแบมแบมยังได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมด้วยว่า I'll be gone for good twenty twenty-five หรือว่า สองพันยี่สิบห้า ฉันจะหายไปตลอดกาล อย่างไรก็ตามค่ะ ทางทีมข่าว WRN บันเทิง ขอส่งกำลังใจให้คุณแบมแบมด้วยนะคะ อีกไม่นานคุณแบมแบมก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN